ท่านอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านก็มีข้อดีท่านท่านเป็นปราชญ์ ท่านเข้าใจการเมืองลึกซึ้งมาก
ค่ะ
ในขณะเดียวกันท่านก็มีข้อเสียท่านเยอะพอสมควรนะฮะในเรื่องอารมณ์ท่านในเรื่องวาจาท่าน และในขณะเดียวกันในเรื่องความไม่เด็ดขาด พลเอกชาติชายท่านก็มีข้อดีของท่านเหมือนกันนะฮะก็คือว่าท่านเป็นคนซึ่งลื่นไหลไปได้ทุกเรื่อง นะฮะใครจะมารูปไหนท่านเข้าใจและท่านเป็นคนไม่โกรธใคร
ค่ะ อืม
ท่านเออาเฮฮาหัวเราะกึกกักกึกกักกึกกักท่านได้ตามสไตล์ของท่าน ท่านนายกชวนท่านก็เป็นคนดีดีมากเลย
ค่ะ
แต่ข้อเสียท่านก็มีมีเยอะ นายก thaksin เนี่ยท่านมีข้อดีและข้อเสีย
ค่ะ
แต่เมื่อเอาข้อดีข้อเสียมาชั่งกันแล้วเนี่ย ถ้าพูดถึง ทิศทางของประเทศเนี่ยเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกในรอบ สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับผมนะฮะที่ผ่านการเมืองมามากเลย
อืม ค่ะ
ผมเพิ่งเห็นประเทศเริ่มมีทิศทางที่จะไป
อืม
ก่อนหน้านั้นผมไม่เห็นเลย
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเละเทะหมด
อ่า
นะฮะไม่รู้จะไปไหนเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นผู้นำประเทศ พูดถึงการพัฒนาองค์ความรู้ของสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งองค์ความรู้
อืม
แล้วก็ทำหลายๆอย่างประกอบกัน เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นนายกรัฐมนตรีคนคนหนึ่งคือคนนี้เนี่ยที่ไม่ยึดติด ที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งคือเขาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์
ค่ะ
เขารู้ทันประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
เขารู้ทันมาเลเซียเขารู้ทันสิงคโปร์
ค่ะ
เขารู้ทันญี่ปุ่น นะแล้วเขาสามารถที่จะเห็น ความสำคัญของประเทศจีนแล้วเขาเห็นว่าจีนกับไทยนั้นเนี่ยไทยจำเป็นต้องพึ่งจีนหลายอย่าง ยกยุคยุคพันตำรวจโท thaksin ชินวัตรเป็นยุคซึ่งความสัมพันธ์ไทยกับจีนดีที่สุด
อืม
นะฮะเป็นนายกที่มีวิสัยทัศน์และเป็นนายกซึ่งเมื่อเอาความไม่ดีกับความดีมาชั่งกันแล้วเนี่ยความดีมีมีเรื่องที่ที่จะต้องนำหน้าไปเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมจำเป็นต้อง ช่วยเหลือเขาเพราะนานๆเราจะมีนายกแบบนี้
ค่ะ
ความเป็นนิสัยดั้งเดิมของเขา
อืม
คือประการแรกเนี่ยเป็นคนซึ่งใครหยามไม่ได้
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อันที่สองเป็นคนซึ่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรใครแต่ใครอย่ามายุ่งกับฉัน
อ่า
นะฮะ
ฉันไม่ยอม
ฉันไม่ยอม
อ่า
ประเภทพอประดาบก็เลือดเดือด บางครั้งเนี่ย ท่านตัดสินใจอะไรเร็วมาก
อืม
แต่ที่ตัดสินตัดสินใจอะไรเร็วเนี่ยก็เพราะว่าเป็นคนทำงานเร็ว
ค่ะ
นี่คนที่ทำงานเร็วจะได้เป็นคนกล้าตัดสินใจ ผมอยากจะ มีนายกที่กล้าตัดสินใจมากกว่าจะมีนายกที่ไม่กล้าทำอะไรเลย แต่เมื่อทั้งหมดแล้วบวกลบคูณหารแล้วผมยังถือว่าเขาเป็นนายกที่ดีที่สุดที่ประเทศที่เคยมีมา บวกลบคูณหารแล้วผมยังถือว่าเขาเป็นนายกที่ดีที่สุดที่ประเทศที่เคยมีมาบวกลบคูณหารแล้วผมยังถือว่าเขาเป็นนายกที่ดีที่สุดที่ประเทศที่เคยมีมาบวกลบคูณหารแล้วผมยังถือว่าเขาเป็นนายกที่ดีที่สุดที่ประเทศที่เคยมีมา